เช้านี้พามาดูต้นหอม เนี่ยปลูกต้นหอมไว้แบบนี้เอาไว้ใส่ ในกล่องข้าวนะคะ สวัสดีจ้า แม่รัฐก็ส่งข้าวเสร็จก็ไปออกกำลังกาย แล้วก็มาชมสวนยามเช้า อันนี้เขาเริ่ม วันก่อนรดน้ำเขาทุกวันเขาเลยเริ่มแห้ง ตอนนี้ก็เลยเว้นเว้นช่วงเขาหน่อย ยังชื้นอยู่ ถ้าชื้นอยู่เราก็ยังไม่ลด อาจจะแบบนิดๆข้างบนนี้ ไหมเขาเริ่ม เริ่มตุยอ่ะ เราก็เลยไม่กล้ารดน้ำเขา อันนี้จะเป็น อะไรแล้วล่ะ อืม บรอกโคลี่ เพาะบรอกโคลี่ไว้ ปลูกไว้อย่างละเล็กอย่างละน้อยต้นหอมนี่เอาไว้โรยใส่ กล่องข้าว ข้าวไก่อบ เดี๋ยวต้องรดน้ำแล้วเช้านี้ โอ้ย ดอกอัญชันบาน ไม่ได้เก็บ เดี๋ยววันนี้ต้องเก็บละ ดอกอัญชัน นี่ก็พอได้เก็บกินอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้ใส่ยำ ขึ้นช่ายนะคะ เดี๋ยวค่อยปลูกเพิ่ม เห็นเขาบอกว่าถ้าปลูกขึ้นช่ายในปลูกไว้ ผสมกับ ผักเคลอะ หนอนเขาจะไม่มารบกวน จะลองดู ดูว่าจะจริงแบบนั้นไหม เพราะว่ากลิ่น กลิ่นหอมระเหยของขึ้นช่าย แมลงเขาจะไม่ชอบ เห็นเขาว่าแบบนั้นนะ แล้วก็ อุ้ย ถ้าเป็นไอ้นั่นอะ หนอนขึ้นอยู่อะ โหระพา เนี่ย หนอน หนอนขึ้นผักเคลเราวันก่อนก็เลยเอาใบออกหมดเลย ทีนี้ก็เลี้ยงใหม่นะคะ เนี่ย ยังไม่ได้เดินชมเลย หนอน ลงหรือเปล่า หนอนลงผักเราหรือเปล่าวันนี้ นี่ผักแพรว เด็ดชำมันก่อนทำไมดูแห้งๆ จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ อยู่ข้างบนก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บ ตำลึง มาดู ดอกมะเขือเทศเนี่ยดอกมะเขือเทศ จะติดไหมเนาะมะเขือเทศเรา แต่เริ่มจะเป็นดอกแล้ว มาดูต้นนี้เป็นหรือเปล่า น่าต้นนี้ก็เป็นนิดๆ จะได้กินหรือเปล่าเนาะมะเขือเทศ เมื่อวานทำลาบ เด็ดไปทำลาบแล้วเมื่อวาน กำลังโตเลย โตไม่ทันก็เลยต้องซื้อผักข้างนอกมาไว้ใส่กอกข้าวเนี่ยโตได้ประมาณนี้เอง เหลือเหลืออยู่แค่นี้ได้อยู่ วันเดียว เดี๋ยววันนี้ต้องรดน้ำต้นไม้สักหน่อยนะคะ นอนลง กวงตุ้งกวงตุ้ง เอาโรยไว้ก่อนดอกไม้ ดอกสีแดง เมื่อวันก่อนเด็ดเด็ดยอดพริกอันนี้เขาแตกขึ้นมาหนึ่งสองสามสี่สี่ยอดเลย เดิน เดินดูแบบเดิมๆเนี่ยเข้าบ้านมาก็จะมาชมสวนโอ้ยดอกเริ่มจะชัดเจนขึ้นแล้วเนี่ย ใบก็โดนหนอน หนอนกินใบ อืม ชมว่า มีดอกเริ่มมีดอกหรือยัง จะติดดอกหรือเปล่า เริ่มมี เล็กๆน้อยๆ อืมเนี่ยเล็กๆน้อยๆ ก็ไม่เยอะนะ รอดูต่อไป มาดูต้นองุ่นต่อ แมลงลงหนอนลงหรือเปล่า ยังไม่ได้สั่งน้ำยา อะไรนะ สำหรับองุ่นนี่แหละยังไม่ได้สั่งมาเลย เดี๋ยวต้องสั่ง เดี๋ยวรดน้ำเสร็จก็จะไป หาอะไรกิน ต้องเช็คดูทุกวันเลยว่ามีหนอนลงหรือเปล่า แมลงลงไหม มีไข่หนอนไหม ดูทุกวันเลย ต้นดอกสเลเตเรา กำลังแตกหน่อ หนอนชอบเหมือนกันนะดอกต้นสเลเตีย เขาเจาะเขาเจาะตรงลำต้นนี่เลยต้องคอยฉีดน้ำไล่เผื่อหนอนเผื่อแมลงมัน มาวางไข่อย่างเงี้ยต้องฉีดออก เรามองไม่เห็นเนาะ กำลังจะออกดอกแล้วดอกสเลเต ร้อนมาก หนอนกินใบบอนเอาไปใช้บอนสิใบโชนเรา เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกับแม่รัตน์ใหม่ สวัสดีจ้า